ตะไคร้ไงครับ ดมเห็ดตะไคร้แล้วเดี๋ยวดมเห็ดตะไคร้แล้วครับ ดมน้ำบ่ งามเลยครับ หัวกระบาลเมื่อคืนนี่แหละครับ ครับสวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วครับพาพี่น้องมาเก็บเห็ดอีกคือเก่าครับวันนี้ <laughs> ออกแต่เช้าครับ เห็นแล้วครับ เห็นละโงกดอกแรกครับ นี่ ใครเห็นละโงกดอกแรกครับ มาได้กำลังใจแล้วครับ ไปครับ ย่างหาน้ำกันครับพายกระตายางมาหาเห็ดน้ำกันเด้อครับ เห็ดเผิงซาดครับ ได้เพิ่มอีก2ครับ ดีครับ เห็ดเผิงซาดครับ2ดอก ได้แล้วครับเห็ดเผิงเขาครับวันนี้ ยังหลงเหลืออยู่ครับ อีกดอกนึงครับ บ่งามปานใดเด้ออันนี้เฒ่าแล้วครับ บ่งามปานใดเด้อมื้อนี้ อันนี้ยังได้อยู่ครับพี่ มาเกียนี่ครับ อันนี้ขมครับ เอาก็น่าซะ อันนี้เฒ่าแล้วอันนี้ ใส่กันครับ โอ้นี่เด้นี่เด้ นี่เด้ครับ เกือบบ่เห็นตัวละ มาดอนนี้ แต่เห็นดีอยู่ครับ หาอีกก่อน เดี๋ยวผมจะย่างหา แถวๆนี้แหละครับ อย่าว่าย่างเตียว <laughs> เกือบครับมึงเนี่ย โอ้ บักงามเลยครับ ใส่ล่ะ อย่าลีดีไรเด้อล่ะ โอ้นี่เด้ อันนี้ก็งามครับ เด้ ได้แล้วครับ เห็ดเพิงเขาครับมาเด้อครับมาเก็บเห็ดนำกันอีกครับมื้อนี้ เห็ดเพิงสะละงองครับอันนี้ เกิดอยู่ใกล้ๆกันกับเห็ดระโงกครับ ใช่ละพี่น้องเห็นไหมครับเห็ดระโงก ดี ดอกเดียวครับ กำลังงามเลยครับ เห็ดเพิงเขาครับ นี่เห็ดเพิงนะครับก็เอาครับ โอ้บ้านในเทาบันได ยังงามครับนี่เบิ่งทางใต้ครับทางใต้ดอกยัง เป็นสีขาวอยู่ครับยังเอาได้อยู่ ได้อีกสองครับ สังเกตว่าครับนี่จุ่มสามป๊าดจุ่มนี่ไหม เอาเบิ่งจุ่มนี่ครับ พี่ งามเลย กับอีกดอกหนึ่งครับ เอาแต่ว่าเห็ดดอกนี้อยากเป็นเสื้อล่าไหมนี่ดิ สังเกตว่าครับ ถ้าเป็นเสื้อล่างสีบ่เอาเนาะครับนี่ ดอกนี้คือกันนะครับ เป็นเสื้อล่าอยู่ใต้ดอกเลยครับ ปล่อยไว้เป็นเสื้อต่อไปเนาะ ว้าว บานแล้ว สองดอกครับ หนึ่งดอกครับ โอ้เกิดในโพนปวกเลยครับ แฝดซี่ครับมึงนี่ สี่ดอกครับ ต่อด้วยเห็ดเพิงเขาครับ นะ โอ้โห โอ้นี่ดี ดี งามๆเลยครับ มองละสองละสามอยู่ครับ ว้าวครับ ใหญ่เลยครับ ว้าว ตะไคร้ไงครับ เกิดอยู่ข้างขอนครับ ดมเห็ดตะไคร้แล้วเดี๋ยวดมเห็ดตะไคร้แล้วครับ ดมน้ำบ่ งามเลยครับ ย่างก็พอเห็ดละโงกแล้วครับ เห็ดละโงกก็ขึ้นแล้ววะนี่ ต่อกันเลยเนาะเห็ดเพิงเขาแล้วก็เห็ดละโงกครับ สองสามดอกครับ เป็นแป้นเลยครับ ได้แล้วครับ โอ้ครับ เห็ดละโงกครับ ต้องซิมจังหน่อยเลยครับ พอดีมี คนยางมาพอดีครับต้องซิมจังหน่อย พี่น้องอย่าปากดังเลยครับ ได้แล้วครับ นี่ละหาได้นี่แหละครับ สองดอกครับนี่งามๆเลย ใส่ตาก่อนครับ นี่ละฟิวในปลาละ ว้าว เห็นอีกหนึ่งไข่ครับ งามๆเลย อัปเดตครับ อัปเดตในกระตาครับ เดี๋ยว เริ่มได้สู้เลยเด้อครับ อ๋อ งามตัวนี้ สองดอกครับเห็ดพึ่งเขา ว้าว เห็ดตะไคร้ตัวนี้ โอ้จูบมัน จูบมันก่อนสิ นี่ครับ หัวกระบาลเมื่อคืนนี่แหละครับ โอ้นี่เด้ จูบมันอีกอันหนึ่ง ใส่ตาได้เลยเฮา กำลังใจมาแล้วครับ ได้แล้วเริ่มได้เฮ็ดแล้วครับกำลังใจเริ่มมาแล้ว ให้กำลังใจกันเด้อครับคันมักกะ ฝากในเด้อครับฝากแล้ววันนี้ฝากกดไลค์ให้แน่ครับคันมักอีหลีกดแชร์ให้นำครับ คันมักอีหลีอีหลีกะ <laughs> ติดตามให้พร้อมนะครับไป หามกันอีกครับ โอ้บ่ท่ากันเลย บานนี้ปลากันได้เดี๋ยวนี้ นะครับนี่เลยครับ บานนี้ปลากันได้ นะเอาพี่เอาดอกจุ้มพี่ครับ จุ่มก็งามอยู่ข้างบนใหญ่ซ้ำดอกนี้เนาะ ไปหาอีกครับ ขออนุญาตเด้อครับเอาไว้เป็นเสื้อเนาะ เกิดรอบหน้ามาจะสิเกิดหลายครับ มีดอกเดียวบ่อยู่นี่ ดอกเดียวก็งามอยู่ครับ นี่ เห็ดละโงกขาวครับ ใส่ตาน้ำมู เดี๋ยวก็งามเองครับ หาอีกครับ เห็ดเผิ่งเขาครับ นี่ย่างไปย่างมากกับพออยู่ครับ แดดเริ่มออกแล้วเด้ครับ เริ่มสวยแล้ว เห็ดเผิ่งเขา ย่างก็พอเห็ดเผิ่งสาดครับ ตั้งโซโลกอยู่ดอกเดียว บักใหญ่เลยครับ มาเบิ่งอยู่พี่ครับ โอ้อยู่ใกล้กันปะ <laughs> นี่นี่นี่ ครับ ไข่หนึ่งตั้งโคโลไว้ทั้งนี้ นี่ครับนี่ไข่นี่จังเอาไว้จังเอา ไข่ใต้ดินก้อนครับ เห็ดละโงกขาวอยู่ดินเหนียวครับแล้วเป็นสีพี่ สามเลยครับอยู่นี่ ปลูกไว้ข้างหน้าดอก อยู่นี่ครับ ฟังเสียงดอกนี้ครับ เด สีไข่ครับ มา กำลังสีผ้าพี่น้องไว้เมื่อเด้ครับ นี่ละเมื่อใดก็ซ้ำนี่แหละแต่ว่า มันก็เบิดปลาหาเนาะครับลางคนเพิ่นก็ว่าคือบ่หาเต็มตาแน่ว่าซั่น โอ้นี่ก็พอแห้งเด้ครับไปไปเบิ่งที่นี่ ทรงคือบ่อยู่นี่ เอาเห็ดเผิ่งสะลองงองก่อนครับ สีส้มๆนี่เด้ อยู่เต็มปลาเพกนึงครับ กำลังงามเลยมามื้อนี้ เห็นบ่ครับพี่น้องเห็นบ่ เห็นไหม มารอบก่อนเท่าที่เบิดครับ แต่รอบนี้กำลังงามเลย พี่น้องเคยกินบ่ครับ เห็ดเผิ้งสะละง่อง รสชาติก็สิคล้ายๆเห็ดเผิ้งขาวครับ แต่ว่าอยากออกเปรี้ยวๆจักหน่อยเนาะ ส้มๆจักหน่อย ใส่ตาครับ เก็บเล็กผสมน้อยไปครับ <laughs> สีสันของการเก็บเห็ด ดีครับ เห็นดอกงามๆเลยครับ ไข่อยู่ใต้ก้อนหินนะครับ สามดอกครับ นะครับ ง่อยอยู่อันก้อนหินเลยเด้อครับนี่ ครับ อยู่ทั้งพี่ครับ สี่ดอก สามดอกแล้ว สี่ห้าครับ ห้าดอกครับอยู่นี่ นี่ได้ห้าดอกครับ นี่ มาหมานบัดสิเมืออีกแล้วครับมื้อนี้ ขอซะ กิ้งกือ หมานบัดสิลงเมืออีกแล้วครับ ป่าเห็ดระโงกขาว ป่าดินเหนียวครับ ไป เห็ดเผิ้งสาดสองดอกครับ <laughs> กำลังสิอวยเมือแล้วครับ ผลงานมื้อนี้ครับ ก็สิได้เห็ดตะไคร้แหน่ครับ เห็ดตะไคร้ก็หลายเติบแล้ว เห็ดระโงก เห็ดเผิ้งสาด เห็ดเผิ้งขาว เห็ดเผิ้งสะละง่องครับ โชว์อีกรอบหนึ่งครับ มักบ่ล่ะครับ คันมักก็ฝากให้เด้อครับ ฝากกดไลค์ให้แหน่ กดแชร์ให้นำครับ คันมักอีหลีก็กดติดตามให้พร้อมเนาะครับ นี่ บ่ติดตามบ่ให้กินป่นเห็ดตะไคร้เด้อครับ <laughs> ไป จั่งพ้อกันมื้อหน้าเนาะครับ จั่งพ้อกันมื้อหน้าครับ สวัสดีครับ ถ้ามีโอกาสก็สิมาเก็บเห็ดให้เบิ่งเรื่อยๆครับ